สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง F Auto Garage อีกครั้งครับ วันนี้เรามีรีวิวพิเศษสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาดกลางที่ให้ทั้งความสะดวกสบาย ความคุ้มค่าและเทคโนโลยีสุดล้ำในยุคใหม่เราจะพาทุกคนไปชมรายละเอียดเต็มๆของ Toyota Innova 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการออกแบบใหม่หมดทั้งภายนอกภายในรวมถึงระบบขับเคลื่อนที่พัฒนาให้เหนือระดับกว่าเดิม เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับสำหรับ Toyota Innova 2026 รุ่นใหม่นี้ต้องบอกว่าทาง Toyota ได้ยกระดับดีไซน์ให้หรูหราและมีความสปอร์ตมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ลายโครเมียมผสมสีดำด้านเพิ่มความพรีเมียม ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED พร้อม Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกเฉียบคมและล้ำยุค ตัวกันชนหน้าออกแบบให้มีเส้นสายที่ต่อเนื่องกับฝากระโปรงทำให้ดูแข็งแรงและปราดเปรียวในเวลาเดียวกัน ส่วนด้านข้างของตัวรถเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยวมากขึ้น มีความโค้งมนที่ลงตัวกับแนวหลังคา ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์ใหม่สีทูโทนเพิ่มความหรู ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบแนวนอนที่ยาวต่อเนื่องกับประตูท้าย ให้ความรู้สึกเหมือนรถ SUV ระดับพรีเมียมมากกว่าเป็นรถ MPV ทั่วไปเสาซีด้านท้ายถูกออกแบบให้มีความลู่ลม ลดแรงต้านอากาศได้ดีขึ้นซึ่งช่วยในเรื่องของสมรรถนะและการประหยัดน้ำมันด้วย มาดูภายในห้องโดยสารกันต่อครับ เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในของ Toyota Innova 2026 เรียกได้ว่าหรูหรากว่าทุกรุ่นก่อนหน้า เบาะนั่งใช้วัสดุหนังแท้คุณภาพสูง นุ่มและรองรับสรีระได้ดีมาก โดยเฉพาะในรุ่นสูงสุดจะมาพร้อมกับเบาะแบบกัปตันซีทแถวที่ 2 ที่สามารถปรับเอนได้ และมีที่วางแขนส่วนตัว เพิ่มความสะดวกสบายเหมือนนั่งเครื่องบินชั้นธุรกิจ พื้นที่ในห้องโดยสารกว้างขวางมาก สามารถรองรับผู้โดยสารได้ 7 ที่นั่งแบบเต็มสบาย ส่วนพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน พร้อม paddle shift สำหรับเปลี่ยนเกียร์แบบสปอร์ตหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลขนาด 10.5 นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งมาตรวัดความเร็ว ระบบช่วยขับและสถานะของเครื่องยนต์ระบบอินโฟเทนเมนต์กลางใช้หน้าจอขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบเสียงพรีเมียมจาก JBL ให้เสียงที่คมชัดและทรงพลังช่องชาร์จ USB และ Type C มีให้ครบทุกแถวรวมถึงพอร์ตชาร์จแบบไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ระบบปรับอากาศแบบแยกอิสระ 3 โซนควบคุมอุณหภูมิได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมช่องแอร์สำหรับทุกที่นั่ง หลังคามีช่องเก็บของและไฟ ambient light แบบ LED ที่เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์เพิ่มบรรยากาศหรูหราในตอนกลางคืน ส่วนด้านหลังสามารถพับเบาะได้หลากหลายรูปแบบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้น เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือใช้เป็นรถครอบครัวในชีวิตประจำวัน มาพูดถึงด้านสมรรถนะกันบ้าง Toyota Innova 2026 ใช้เครื่องยนต์แบบไฮบริดขนาด 2.0 ลิตรที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ 186 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ECVT ขับเคลื่อนล้อหน้า ซึ่งให้ความนุ่มนวลในการขับขี่และประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าทำได้ดีมากสำหรับรถขนาดนี้ การขับขี่ของ Innova รุ่นใหม่มีความนิ่งและมั่นใจมากขึ้น ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ใช้แพลตฟอร์ม TNGA ที่แข็งแรงและเบากว่าเดิมทำให้เข้าโค้งได้มั่นคงเสียงรบกวนจากภายนอกลดลงอย่างชัดเจน พวงมาลัยตอบสนองไวและแม่นยำระบบเบรกแบบดิส 4 ล้อพร้อม ABS EBD และ BA ทำงานได้ดีในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Power เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพการใช้งานแต่ละแบบ ทางด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Innova 2026 มาพร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ซึ่งประกอบด้วยระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบช่วยให้อยู่ในช่องทาง Lane Keeping Assist ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน Lane Departure Alert ระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบไฟสูงอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้ขับขี่ได้ปลอดภัยมากขึ้นในทุกสถานการณ์ และสำหรับระบบช่วยจอดอัตโนมัติหรือ Parking Assist ก็มีให้ในรุ่นท็อปทำให้การจอดรถในที่แคบง่ายขึ้นเพียงแค่กดปุ่มเดียว ระบบจะช่วยควบคุมพวงมาลัยและเบรกให้โดยอัตโนมัติ ส่วนระบบ Blind Spot Monitor ก็ช่วยเตือนเมื่อมีรถอยู่ในมุมอับ เพิ่มความมั่นใจขณะเปลี่ยนเลน ในเรื่องของราคาครับ Toyota Innova 2026 มีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นย่อย โดยราคาจะเริ่มต้นประมาณ 1,200,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นไปจนถึงประมาณ 1,600,000 บาทสำหรับรุ่นท็อปสุด ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งระบบไฮบริดสมรรถนะเทคโนโลยีความปลอดภัยและความหรูหราภายในที่เกินระดับรถครอบครัวทั่วไป เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน Toyota Innova 2026 ถือเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและคนที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้รอบด้าน เหมาะทั้งสำหรับการเดินทางในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัด ด้วยความนุ่มนวลประหยัดและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีครบครัน ใครที่เคยชอบรุ่นเดิมบอกได้เลยว่ารุ่นใหม่นี้จะทำให้คุณประทับใจยิ่งกว่าเดิมแน่นอน ก่อนจะจบคลิปนี้ถ้าชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง F Auto Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ